ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงสื่อเผยผีแดงเรือใบสนใจนายด่านนกแก้วในครั้งนี้นะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งโจนสกาเซียนะฮะผู้รักษาประตูเอสปันยอลตกเป็นเป้าหมายของยักษ์ใหญ่ทั่วทั้งยุโรปโดยเฉพาะทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้โดยมุนโดเดปอร์ติโบรายงานข่าวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาบอกว่าโจนกราเซียนายทวารเอสปันยอลกำลังเนื้อหอมนะฮะตกเป็นเป้าสนใจของหลายสโมสรล่าสุดนั้นสองยักษ์ใหญ่แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแมนยู และก็ซิตี้ต่างก็จับตามองผู้รักษาประตูวัย 23 ปีรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะซึ่งงานนี้อาร์เซนอลนะฮะเคยยื่นข้อเสนอมูลค่ากว่า 20 ล้านยูโรเพื่อที่จะเซ็นสัญญากับทางด้านของโจนกราเซียในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ว่าเอสปันยอลนั้นก็ดันปฏิเสธนะฮะ เนื่องจากว่าต้องการค่าตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านยูโรซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญาในครั้งนี้เท่านั้นแต่คาดการณ์กันว่าทีมปืนโตจะกลับมาอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากว่าค่าฉีกสัญญาจะลดลงเหลือประมาณ 25 ล้านยูโรและสถานการณ์ในเรื่องของเพดานเงินเดือนยังคงบีบให้นกแก้วเนี่ยต้องขายหนึ่งในนักเตะที่เรียกว่าดีสุดของสโมสรในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวว่าบาร์เซโลนากำลังจับตามองโจนกราเซียฐานะทายาทอนาคตของมาร์คอังเดแทสเตเกนนายทวารชาวเยอรมนีโดยตามการรายงานข่าวจากด้านของมุนโดเดปอร์ติโบเนี่ยระบุเลยนะว่า ทั้งแมนยูและก็ทางด้านของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เองนั้นต่างก็สนใจโจนกราเซียในครั้งนี้เช่นเดียวกันหากว่าทัพปีศาจแดงและก็ทีมเรือใบเองตัดสินใจโลอองเดรโอนาน่าและก็แอนเดอร์สันช่วงซัมเมอร์นี้มีโอกาสที่จะซื้อเข้ามาร่วมทีมก็เป็นได้ก็ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ต้องรออยู่ดูกันห่างๆก่อนนะ เรามาดูข่าวจอมานกันครับอะไรยังไงสื่อเผยเด็กผีไม่กล้าจะเปิดอกอาโมริมในครั้งนี้บอกนะ เมื่องานนี้เดลี่เมลนะฮะอ้างอิงนะฮะสางสื่อของเดอะซันรายงานข่าวเลยนะว่าระบุเลยว่าบรูเบนอาโมริมกุนซือแมนยูนั้นมีปัญหาในการจัดการห้องแต่งตัวของทัพปีศาจแดงภายใต้สถานการณ์ที่อันเต็มไปด้วยความกดดันที่เกิดขึ้นโดยแม้ว่าจะเฉือนชนะอีสวิชทาวน์ไป 3-2 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาทว่าบรรยากาศในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะยังคงเต็มไปด้วยความกดดันจากนอกสนามในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยวันจันทร์โอมาบาเรดา ผู้อำนวยการการยืนยันมาว่าเจ้าที่สโมสรราวประมาณ 200 ชีวิตจะตกงานจากปัญหาทางการเงินของสโมสรซึ่งอโมริมได้กล่าวโทษลูกทีมบอกว่าการพลาดโควต้าแชมเปี้ยนลีกและก็ฟอร์มอันย่ำแย่ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคือสาเหตุที่นำมาสู่การเลิกจ้างดังกล่าวในครั้งนี้เราต้องแก้ไขปัญหาทั้งหมดในสโมสรในครั้งนี้แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในช่วงเวลานี้ก็คือการทำความเข้าใจ ว่าเราจะไปถึงสถานการณ์นี้ได้อย่างไรอาโมริมได้กล่าวต่อนะฮะมันเกี่ยวข้องกันอย่างมากมายกับความล้มเหลวของทีมฟุตบอลเพราะว่าเรานั้นคือเครื่องยนต์ของสโมสรฟุตบอลทุกแห่งโดยเดอะซันรายงานข่าวด้วยว่าความเห็นดังกล่าวนี้นำมาสู่ความขัดแย้งในห้องแต่งตัวของทัพปีศาจแดงโดยแหล่งข่าวเปิดเผยกับด้านของเดอะซันบอกว่าหากคุณไปที่แคริงตันคุณคงจะคิดว่านักเตะและก็อาโมริมนั้นกำลังเริ่มเข้ากันได้ดีแต่ความจริงแล้วคือนักเตะเองนั้นรู้สึกหงุดหงิดใจที่ถูกตำหนิว่าเป็นสาเหตุของปัญหาทางการเงินของสโมสร อย่างไรก็ตามนะฮะพวกเขาเองก็ไม่ได้พูดคุยกับผู้จัดการทีม เนื่องจากว่าเขาเองนั้นยังคงไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับทางด้านของอาโมริมอย่างชัดเจนในสิ่งที่ต้องการจากลูกทีมในสนามและพวกเขาเองนั้นก็กำลังพยายามจะนำสิ่งนี้มาใช้แต่ว่าในขณะที่บางคนนั้นสนับสนุนกลยุทธ์ของเขาอย่างเต็มที่พวกเขาก็รู้สึกนะว่าพวกเขาเองนั้นไม่สามารถที่จะพูดอะไรออกมาได้เนื่องจากว่าอาโมริม ยืนกรานในสิ่งที่ตนเองต้องการโดยพวกเขากำลังทำในสิ่งที่พวกเขาถูกบอกและทำในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกเขาจะคิดว่ามันถูกต้องหรือไม่ก็ตามทีนักเตะเองนั้นรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเขาไม่สามารถจะแสดงความไม่พอใจใดๆมิฉะนั้นมันจะกลายเป็นปัญหาทันทีโดยแหล่งข่าวระบุเลยนะว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมเป็นหนึ่งในคนสนิทที่อาโมริมนั้น ไว้ใจมากที่สุดนะฮะและก็ถูกใช้เป็นสื่อกลางระหว่างเจ้านายกับนักเตะในครั้งนี้หากผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรอาโมริมกับเด็กยุคใหม่ที่พูดกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงพอกันสักทีแมนยูส่อแววที่จะโละโอนาน่าเล็งตัวแทนในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วโดยปีศาจแดงแมนยูตกเป็นข่าวว่ากำลังพิจารณาถึงการที่จะปล่อยโอนาน่านายด่านจอมคอนเทนต์ออกจากทางทีมและมีการเล็งตัวแทนครั้งนี้เอาไว้กันบ้างแล้วโดยกิฟมีสปอร์ตนะฮะรายงานข่าวเลยนะว่าอนาคตขององเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของปีศาจแดงแมนยูตกอยู่ภายใต้ความไม่แน่นอนโดยปีศาจแดงกำลังพิจารณาถึงความมองหาผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่กันบ้างแล้วในขณะนี้สำหรับทางด้านของโอนาน่าในวัย 28 ปีโชว์ฟอร์มไม่คงเส้นคงวามีความผิดพลาดที่เห็นเป็นระยะเช่นเดียวกับนัดล่าสุดที่พวกเขาเองนั้น ต้องรับผิดชอบกับ 2 ประตูที่เสียไปในเกมที่แมนยูชนะอิปสวิชทาวน์ 3-2 และนั่นก็ทำให้สถานการณ์ของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปในครั้งนี้โดยการรายงานล่าสุดระบุเลยนะว่าแมนยูเองนั้นได้มีการพิจารณารายชื่อผู้รักษาประตูคนใหม่เบื้องต้นแล้วประกอบไปด้วยเจมส์ แทรสฟอร์ดนายด่านวัย 22 ปีของเบิร์นลีย์ จีโก้ คอสตาของเปอร์โตและก็เกรเกอร์ โคเบลของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยการรายงานข่าวระบุเพิ่มเติมด้วยว่าแรงกดดันที่โอนาน่ากำลังเผชิญนั้นเพิ่มมากขึ้นทุกสัปดาห์และก็ไม่มีแนวโน้มว่าจะลดลงไปเลยจากฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาในครั้งนี้นั่นเองนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงรักษาแนวทางไว้เมื่อบรูโน่ย้ำแมนยูต้องยึดมั่นแผนอโมริมแม้จะยังไม่เห็นผลตอนนี้ก็ตามทีโดยบรูโน่ ฟ ร์นันเดสจอมทัพของแมนยูออกมาย้ำกับทีมต้องยึดมั่นแนวทางของรูเบน อโมริมให้ดีแม้ว่าตอนนี้ยังคงไม่เห็นผลกับตาก็ตามทีโดยกุนซือชาวโปรตุเกสนะฮะเพิ่งจะเข้ามาคุมทัพปีศาจแดงในช่วงกลางซีซั่นซึ่งตัวเองนั้นมีการปรับแผนการเล่นเป็นหลัง3ที่มีแผนหลักของตัวเองนะฮะแต่ว่าผลงานกลับไม่ได้ดีขึ้นเลยหลังจากที่ผ่านไปแล้วมากกว่า 20 นัดล่วงไปอยู่อันดับที่ 14 ของตารางคะแนนโดยเขาจะบอกว่าเราเองก็รู้จริงนะว่าเราต้องยึดมั่นในสิ่งที่เราทำในสนามซ้อมสิ่งที่เราควรจะทำมันอาจจะเป็นว่าวันคุณเนี่ยรู้สึกบางช่วงเวลาที่มันไม่ได้ผลแต่ด้วยหลายๆอย่างหลายๆเหตุผลผู้จัดการทีมต้องการที่จะให้เรานั้นทำมันต่อไปและถ้าเขาต้องการให้เราทำแบบนั้นต่อไปคู่แข่งดูเราในหลายๆเกมพวกเขาก็เตรียมพร้อมเรามีทีมสตาฟที่ใหญ่ไม่ใช่แค่ที่เข้ามาใหม่พร้อมกับอโมริมนะ แต่คนที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่แรกแล้วเรามีบุคคลที่ยอดเยี่ยมอยู่หลังทีมชุดนี้ในการทำงานในครั้งนี้ดังนั้นถ้าพวกเขาทำมันในทางที่ถูกต้องเราต้องลงเล่นในสนามและก็โชว์ฟอร์มออกมาให้ดีในครั้งนี้เพียงแค่นั้นเองนะ ผมเป็นแต่ว่างานนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสก็พูดปลุกใจนะฮะว่าเอาแบบนี้แหละครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูชั่งใจเสนอเงินแนบนักเตะแลกกับดีลของโอซิเมนให้ไม่ได้ให้เหมือนรู้ไปเมื่อวิกเตอร์โอซิเมนดาวยิงของทางฝั่งทีมชาติไนจีเรียนะฮะกำลังเล่นให้กับทางด้านของกาลาตาสลายในแบบยืมตัวในเวลานี้แต่เขาจะกลับสู่นาโปลีเมื่อจบฤดูกาลและมีค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณ75ล้านยูโรหรือราว61ล้านปอนด์โดยสื่อประเทศอิตาลีก็ได้ออกมารายงานข่าวบอกว่าปีศาจแดงเองนั้นกำลังพิจารณาจะยื่นเงิน40ล้านยูโรพ่วงด้วยบราซุสฮอยลุนเพื่อจะแลกกับการคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮมมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยล่าสุดทางด้านของคาซิโอแมคคาสโตนะฮะรายงานข่าวบอกว่าทัพปีศาจแดงเป็นหนึ่งในทีมที่กำลังให้ความสนใจในตัวของโอซิเมนโดยกำลังพิจารณาจะนำรัสซุสฮอยรุนเข้ามาในดีลนี้พร้อมกับบวกเงินประมาณ40ล้านยูโร หรือประมาณ 33 ล้านปอนด์เพื่อจะแลกกับดีลนี้ โดยโอซิเมนทำผลงานดีในการเล่นให้กับด้านของกาลาตาสราย หลังยิงไปแล้วมากถึง 20 ประตู พ่วงด้วย 5 แอสซิสต์จากการลงสนาม 26 เกม ในทุกรายการ หากย้อนไปในช่วงเดือนมกราคม แมนยูผ่านการเป็นข่าวกับด้านของโอซิเมนมาแล้ว แต่ว่าตอนนั้นแข้งวัย 16 รายนี้ปฏิเสธที่จะอำลาจากนักของกาลาตาสรายในช่วงกลางซีซั่นในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับ ขอบคุณทุกคนตามชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ